ฮายสวัสดีครับทุกคน เรามาอย่างเป็นมิตร สวัสดีครับวันนี้หัวข้อที่จะมาไลฟ์ก็คือ เดี๋ยวก่อนรอก่อนแล้วกันนะ หัวข้อที่จะมาไลฟ์วันนี้ก็คือมาไลฟ์ขอบคุณนะครับสำหรับยอดขาย กระเป๋าดีสีสุขของเรานะครับผม ไอ้เต้า วันนี้ใส่เสื้อคุ้นไฟคืออะไร วันนี้หัวข้อที่จะมาไลฟ์ก็คือมาไลฟ์ขอบคุณนะครับที่เอ่อสั่งกระเป๋าเข้ามาเยอะๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังวุ่นวายกับการแพ็คของอยู่นะครับผมแล้วก็ เอ่อคาดว่าของน่าจะมาถึงผมวัน สวัสดีครับน้องครีมเบอร์รี่สวัสดีครับ เอ่อ คาดว่าน่าจะมาถึงประมาณวัน จันทร์อังคารนี้นะครับแล้วเราก็จะแพ็คของ วันนั้นเลยแล้วก็จะส่งถึงทุกๆคน ภายใน หนึ่งถึงสองวัน ใช่ เพราะว่าเป็น อี เอ็ม เอส นะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่สั่งกันเข้ามาแบบเยอะมากๆเหนื่อยไหมวันนี้ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ครับไปไลฟ์แป๊บเดียวเอง โอ้สบายดีไหมสบายดีครับ รอรับค่าได้เลยสำหรับใครที่ได้กระเป๋าไปนะครับก็ใส่มาวันที่สิบสี่ด้วยนะ เดี๋ยวใครที่แบบอยากให้เซ็นก็เดี๋ยวเซ็นให้วันที่สิบสี่ได้นะครับ ตอนรวมผลเนาะ ก็ กล้องเบลอร์เหรอ ชัดยัง โอเค สั่งไม่ทันทำเพิ่มอีกไหมงับอ่าอาจจะเป็นคอลเลกชันสองนะครับคอลเลกชันสองเราก็ เดี๋ยวเรามองมองไว้อยู่ครับว่าจะเป็นไม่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 เป็นเสื้อก็อาจจะเป็นหมวก น่าน่าจะอย่างนั้นนะครับ มีคนรอคอลเลกชันสองไหมนะ อยากได้เป็นหมวกหรือว่าเสื้อมากกว่ากันนะครับ แต่ยังไม่ได้ออกแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน ฉันชอบคุณมากจนกว่าจะได้รับสินค้าที่อยู่เบื้องหลังการป้องกันนะ อันนี้น่าจะแปลแบบ Google Translate ป่ะ อาจจะแบบว่าหลังหลังหลังจากที่ปลอดภัยจากโควิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ ได้เลยเป็น inter fan นะ หมวกงับได้เลย หมวกหมวกหมวกใช่ไหม ได้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวลองเปิดโหวตอีกทีแล้วกัน ได้ครับ มันก็ต้องอยู่ที่แบบการออกแบบด้วย ไม่ใช่แบบทำออกมาปุ๊บแล้ว <laughs> ไม่ดีไม่น่ารักเลยไม่สวยก็คงแบบไม่มีใครอยากใช้ เออแต่เป็นหมวกมันก็ง่ายกว่าเนาะในการแบบ ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายอะไรเงี้ย เสื้อ โอเค ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ แม่นก สวัสดีครับ นอนดึกนะครับ แม่ ห้าทุ่มครึ่งแล้วครับ ทำไมไม่นอนครับแม่ เอ่อ สำหรับคนที่ไม่ได้มาในงานวันที่สิบสี่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าผม ผมมีการ์ดแล้วก็พร้อมลายเซ็นไปในนั้นอยู่แล้ว ถุงผ้าใส่บันไดได้เปล่า มันใส่บันไดได้ยังไงคุณแพนด้า มันถุงผ้ามันก็ขนาด เออแต่ถุงผ้ามัน oversize นะทุกคน เพราะว่ามัน มัน มันก็น่าจะใส่อะไรได้เยอะพอสมควรแหละ เพราะว่าผมลองใส่อยู่แล้ว มันก็ใส่ได้ ได้ประมาณนึงเลยอ่ะ อืม ไม่อยากได้ของแต่อยากได้พ่อค้า พ่อค้าไม่ขายนะครับ ซี เอฟ ไม่ได้นะ ไม่ต้องมา ซี เอฟ พ่อค้าใน ใน ในแชทไลน์ คือผมป่วนแบบป่วนป่วนมากอะ แบบมันมี มันก็จะมีคนที่เข้ามาสั่ง โอเค สั่งแล้ว สั่ง สั่งแล้วก็คือแบบรับออเดอร์ โอเค ปกติดี ก็จะมีบางคนที่เข้ามาแล้วก็มาปั่นป่วนครับ เออ ซี เอฟ พ่อค้าอะไรอย่างเงี้ย มันก็น่ารักดี แต่ว่าถ้ามันมีออเดอร์เข้ามาใน ในแบบหลายๆคน มันซ้อนๆซ้อนกันนะ มันก็แบบ เอ้ย ไล่ตอบไม่ทัน ถุงผ้าใส่ใจ ใส่ใจกลับครับ ใส่ใจมาใส่ใจกลับครับ กระเป๋าใส่ใจได้ไหม <laughs> กระเป๋าใส่ใจได้ไหมคะ อืม ใส่ได้ครับ ไม่มีกระเป๋าจริงๆก็ใส่ใจได้นะครับ ผมใส่ใจทุกคนอยู่แล้วนะ เออ แซวเล่น แซวเล่น วันนี้ก็มา เขาก็แซวเก่งนะครับ คุณพีค คุณคุณพีคนะครับเขา thank you เอาของขวัญไปให้วันที่สิบสี่ได้ไหมคะ ได้ครับผมอ่าความรู้ใหม่ของผมเพิ่งรู้ว่า เอ่อ เมื่อวันสิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือเป็นวันที่ คนคนหนึ่งให้ของคนคนหนึ่ง แล้วผ่านไปหนึ่งเดือนใช่ไหมมาสิบสี่มีนาเนี่ย เป็นวันที่ คนที่ได้รับของ คนที่ได้รับอะในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ต้องตอบรับคืน ในวันที่สิบสี่มีนา หมายความว่าสมมุติว่าผู้ชายเนี่ยให้ของผู้หญิงในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ให้อะไรก็ตาม วันที่สิบสี่มีนาที่จะถึงเนี่ย ก็เป็นวันที่ผู้หญิงคนนั้นอะต้องตอบรับ อ่า อย่างเช่นให้ของกลับหรือว่าอาจจะเป็น คือการตอบสนองอะตอบสนองกลับอะไรเงี้ย เราก็ ใช่ไว้วาเลนไทน์ เพิ่งรู้เลย ก็รู้สึกว่า อืม น่ารักดี โอ้โห อะไรครับเนี่ย inter fan มากันแบบ Hello, I'm your fan. I would I would like you to say hello. I'm from Cambodia, Colombia. <laughs> I love you very much and I love you are very cute. Thank you, thank you, thank you, thank you, inter fan. แบบนี้สี่ไม่ได้แม่โดก็ต้องตอบรับทอละหรอคะ รักษารูปหัวใจกรอบสีม่วงด้วยนะคะ ได้ครับ อ๋อ เป็นของแบบ เป็น เป็นรูปต่างๆที่ ที่อยู่ในแกลเลอรี่ใช่ไหม เสียใจเหมือนกันที่ไม่ได้ไป Thank you, thank you. หยุดน่ารักได้แล้ว สิบสี่เมษาก็ไปเล่นน้ำต่อเลย Thank you, thank you, thank you. เอาจริงนึกไม่ออก พอครูต้าทัก นี่มันเทพสามฤดูนี่หว่า อ๋อใช่ครับ ผมเล่น ผมเล่น เอ่อ ละครจากจากวงตอนเช้าครับ เมื่อก่อน เมื่อสองสามปีที่แล้วครับ I hope you find yourself overcome well. That you continue to grow as an actor fan from Panama. ว้าว ปานามา ปานามา มีเพลงด้วยนี่ใช่ไหม คุณผู้ชายกับของหวานจะปล่อยคลิปวันไหนแล้วครับ จะรอติดตาม อืม อาจจะต้องไปถามคนตัดนะครับ ตอนนี้น้องเจมส์น่าจะ ยุ่งๆกับทีสิทธิ์อยู่นะครับ น้องเจมส์ที่เป็นเพื่อนน้องแบงค์อ่ะ ก็อาจจะต้องรอกันหน่อยนะครับ วันที่สี่จะไปขายขนมเหรอครับ วันที่สิบสี่ผมไป ขึ้นงาน Idol Exchange ครับ วันวันที่สิบสี่ ใช่ ก็ มีผม มีแบงค์ จูกาด พี่เคยมีแฟนไหมคะ เคยสิครับผม เล่นเป็นพระพิรุณก็น่ารักค่ะ ขอบคุณครับ Do you speak Spanish? No, I can. Hola from Mexico. Hola. ที่สิทธิ์ทอระเป็นงานบ้างแล้วค่ะพี่โบ อ่าใช่ ช่วงนี้แบบว่า มันก็ส่งมาให้ดูอยู่นะครับ ว่าทีสิทธิ์มันเป็นยังไงอะไรเงี้ย มันแบบโห กว่าจะได้แต่ละหนึ่งแต่จะกว่าจะได้หนึ่งวีนะต้องวาด วาดเยอะมากอะวาดหลายเฟรมมากอะ พี่โบพี่โบตอนลุกไวหน้ามืดไหมหรือน่ารัก อืมหยอดเก่ง คุณคุณพีคนี่คุณ คุณต้องมาเข้าด้อมแล้วล่ะ ถ้าคุณจะมาแซวทุกวันขนาดเนี้ย ปกตินอนดึกอ๋อพี่โบ ไม่ดึกครับปกติก็อ้อนดึกดึกดึกก็ได้ ช่วงนี้ดึก ช่วงสองสามวันมานี้ดึกมากครับ เพราะว่าเคลียร์ยอดกระเป๋า มันมี วันหนึ่งที่แบบว่า คิดยอดกระเป๋ามาแล้ว ตอนแรกอะเราคำนวณแล้วเว้ยว่ามันครบสองร้อยห้าสิบแบบเกินไปด้วย เกินไปแบบสองสามใบเงี้ย เพราะว่ามันจะมีออเดอร์ที่น้องๆเขา สั่งมาตั้งนานแล้วอะครับ แต่ว่าเขาไม่ ยังไม่พร้อมโอนอะไรเงี้ย เราก็แบบโอเคเว้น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 ไว้ พอครบสองร้อยห้าสิบปุ๊บ แล้วมันก็จะมีน้องๆที่โอนย้อนหลังโอนย้อนหลังอะไรเงี้ย เรามานับยอดไปยอดมาเว้ย แม่ง เอ้ยแม่งต้น เรามารับยอดไปปุ๊บสองร้อยยี่สิบห้าใบ เราก็แบบ what หายไปไหนวะ หายไปไหนยี่สิบห้าใบวะ นั่งปวดหัวแบบนั่งคำนวณดูเลยว่าแบบหายไปไหน ก็เลยมานั่งไล่ลายดูแล้วก็ปริ้นใบออกมา ก็นั่งนับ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 โอเค ครบ ก็ดีใจ ตอนนี้แหละก็ครบทุกคนแล้ว ไม่ต้องกลัวตกหล่นครับ ไม่มีตกหล่นแน่นอน เราจะส่งถึงมือทุกท่าน นะครับผม แล้วก็ อืม ประมาณนั้นแหละครับ เอ่อ ซีรีส์เปิดกล้องวันไหนคะ เปิดกล้อง เดือนมีนาครับ ต้นต้นมีนาครับ อุ้ย ฟิลเตอร์เปลี่ยนเหรอ อีหยังนี่ ทำไมหน้ามันเปลี่ยนสีอะ อืม ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะก็มาขอบคุณนี่แหละที่ทุกคนสั่งออเดอร์กันมาเยอะมากๆ แล้วก็ สนุกมากๆครับ ได้เป็นพ่อค้าได้รับบทพ่อค้าวันนี้ เอ้ยหลายๆวันที่ผ่านมา ก็จะพยายามปรับปรุงนะครับ อะไรที่เอ่อ อะไรที่มันแบบ ยังไม่ดีเนี่ย อะไรที่มันช้าหรือว่าเวลาออเดอร์มาแล้วผมยังตอบได้ไม่ดีเท่าไหร่ก็จะพยายามปรับปรุงในคอลเลกชันต่อไปนะครับผม ฝากด้วยนะครับ ดีสีสุข แฟมิลี่ เอ้ย ดีสีสุขสโตร์นะครับผมสามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับผม น่าจะเป็นคอลเลกชันต่อไปเรื่อยๆนะครับผมกำลังจะทำต่อมาเรื่อยๆนอนบ้าง อืม พรุ่งนี้ผมจะนอนเยอะๆครับ หลังจากที่เคลียร์ ทุกอย่างลงตัวแล้ว งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวไปนอนแล้วเนาะเอ้ยไม่ใช่ไปนอน เดี๋ยวคงจะ ไป ลองเล่น Clubhouse ดูนะครับสำหรับใครที่ สนใจนะฮะ ก็ ใช้คนที่ใช้ iOS นะครับ ก็ไปจอย Clubhouse ได้ คอลเลกชันสองมาเดี๋ยวช่วยทำ ad อีกนะโหขอบคุณมากๆนะครับ คุณ อุ๋มอิ่มใช่ไหม คุณอุ๋มอิ่มขอบคุณมากครับ ทำ ad สวยมาก ผมชอบ แล้วก็ อืม แต่ก็แบบรู้สึกผิดต่อคนที่ไม่ได้ใช้ iOS อยู่พอสมควรนะ ที่แบบเราไปจอย ใน Clubhouse แต่อยากลองอ่ะ อยากลองเล่นดู ได้ไหมได้ไหม จีบได้ไหมครับคุณเฟอร์คุณเฟอร์ คุณเฟอร์กี้ทำไมคุณนอนดึกครับ คุณ มาเล่นเกมกับผมดีกว่า เราต้องเจอกันสักแมตช์แล้วล่ะ อาร์ วี อะ เอ ดี เอส ตาแตก อืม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 เดี๋ยว อุ้ย ทำไมมันเปลี่ยนอีกแล้วอะดูดิ มันเปลี่ยนเพราะ มันเปลี่ยนเพราะอะไรอะ ผมไม่อยากแบกไก่ครับอ๋อ คนจริงเขาไม่ปากเก่งหรอกครับผมอะสายแบบว่า สายคนจริงครับผมผมเน้นเล่นผมเน้น skill play ไม่เน้น skill ปากเท่าไหร่ครับ คาบิกอนกับปิกาจูหนูชอบอันไหนมากกว่ากันนะครับว่า จะซื้อตุ๊กตาให้ผมบอกไม่เอานะไม่เอาตุ๊กตา ไม่เอาตุ๊กตาแล้วครับทุกคนมันเยอะมันจะแบบ มันจะล้นบ้านแล้วอะเฮ้ยแต่ผมชอบโมเดลนะโมเดลโมเดล โมเดลโปเกมอนผมยังรับได้นะครับทุกคน แต่ว่ามันแพงมากเลยอะมันแบบ อย่าเลย แล้วผมเก็บตังค์ซื้อเองดีกว่า อืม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  โอ้ยบอก โอเคโมเดลโอ้ใจเย็นคุณบีมครับ อ่ะ ถึงเวลาเหมาะเหม็งเหมาะเหม็งแล้วล่ะเดี๋ยว ผม ปิดไลฟ์แล้วนะครับทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆนะครับ ผมก็จะมาขอบคุณออเดอร์ทุกๆออเดอร์นี่แหละที่สั่งเข้ามานะผมจะรีบพยายามแพ็คให้ถึงทุกคนเลยนะครับผม ไม่ต้อง เสียใจนะครับผม ถึงมันจะช้าหน่อยแต่ว่าถึงมือทุกคนแน่นอน บ๊ายบายนะครับ อ่าเดี๋ยวอาจจะแวะไปคลับเฮาส์นะ มาเซมเซมมาแบบ แซมแซมกันได้นะฮะ ฝันดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย